สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนําโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ กลับมาอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ แนะนำตัวเองก่อนสำหรับสมาชิกที่เข้ามาใหม่ๆ และยังไม่รู้จักอาจารย์ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณ สอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรยิปซีถอดรหัส7ตัว9ฐานไพ่ออราเคิลโหราศาสตร์โงเห้งลายมือหรืออื่นๆนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาเพื่อขอเรียนส่วนตัวได้เลยนะคะโอเคค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเลขดับบนนี่นะคะรอกันนานๆแล้วละเซ นะคะโอเคค่ะ เราก่อนที่เราจะไปดูผลนั่นก็เรามาดูผลงานกันก่อนละกันเนาะงวดของวันที่ 17 มกราคมนะคะ17 มกราคม6หวยออก61นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะโอเคค่ะขอโทษทีพอดีอาจารย์ก็เนาะ <laughs> เอาแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ สามตัวบนนะคะ4 2 9 6กับ9ตัวเดียวกันเนาะนะคะ9 3 1นะคะแล้วก็1 9 6นะคะแล้วก็6 3 5นี่นะคะ2ตัว6 1นะคะก็โอเคอยู่เนาะแต่รอบนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่เพราะว่า เลขอาจจะไม่โดนใจอาจารย์นะเนาะนะคะประมาณนั้น ส่วนสูตรบนนะคะ3ตัวบน3ตัวล่าง3ตัวบนสูตร1จะเป็นแนวตั้งนะคะสูตร2จะเป็นแนวนอนถ้าเป็นสูตร1นะ ตัวเลขจะน้อยนะคะแต่ข้อเสียของมันคือเบิ้ลหามไม่นับนะคะเบิ้ลหามไม่นับเนาะซึ่งวันนี้ออก7 9 7อ้าวผิดค่ะ979เนาะมันเป็นเลขหามทำให้สูตร1เอาไม่อยู่แต่ถ้าไปดูสูตร2นะคะสูตร2ไปดูล็อก9ก็คือ979นะคะ เนาะหรือ799ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสูตร1จะไม่เข้าแล้วรอบนี้อาจารย์มั่นใจว่าไม่น่าจะเบิ้ลแล้วค่ะนะคะ ต่อไปค่ะเลขดับล่าง เลขดับล่างนะคะงวดที่แล้วออก61เรามาสแกนดูกันค่ะว่า61มาหรือไม่ตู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  ตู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 นั่นบอกเลยค่ะดับของเรา เอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะเอาอยู่ตลอดเลยเนาะนะคะโอเคค่ะอ่ะลืมให้แคปหน้าจอดูอ่ะนะคะส่วน เลขดับบนนะคะงวดของวันที่ 17 มกราคมงวดที่แล้วนะคะขมวดออก79เรามาสแกนกันค่ะว่า79มาหรือไม่ตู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  ตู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 นั่นก็บ่งบอกเลยค่ะว่าแต่ผลของเราน่ะเอาอยู่อีกแล้วนะคะก็ เดี๋ยวอาจารย์ต้องนับละปีนี้จะขอนับมั่งละนะว่าดับของเราน่ะเอาอยู่ไหม งวดของวันที่17ดับบนดับล่าง นี่ติ๊กไว้เลยติ๊กไว้เลย <laughs> นะประมาณนี้เลยแคปหน้าจอเลยค่ะนะคะ ส่วน เดี๋ยวก่อนค่ะ มีลีลานิดนึงแล้วก็ในส่วนของ ราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะอันนี้เข้าในราศีกันค่ะอาจารย์ให้79ตรงๆนี่นะคะประมาณนั้นเลยก็ขอแสดงความดีใจด้วยละกันท่านที่มีความโชคดีเนาะบางคนก็ไปเล่นเลขวันครูแต่เลขวันครูออกเกือบทุกปีเนาะเท่าที่อาจารย์สังเกตดูนะคะก็คือ1661นั่นเองเนาะนะคะก็อยู่ที่ใครโชคดีไป นะคะประมาณแต่อาจารย์ค่ะเลขอัน <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะก็พยายามอยู่แต่ว่าในเมื่อมันเลขอันก็ไม่รู้จะทำไงเนาะนะคะก็ไปตามยถา <laughs> นะคะโอเคอย่างนั้นเลยเหรออาจารย์ใช่ค่ะนะอ่ะ ไม่รีรอค่ะสำหรับเลขดับบนนะคะเลขดับบนของงวดนี้งวดวันที่1กุมภาพันธ์นะคะปี67อาจารย์ก็จะให้เลข93ค่ะนะคะ12 84 34 21 99 44 09 54 50 00 18 31แล้วก็04ค่ะ แคปหน้าจอก่อนเนาะ อ่ะ1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอ น่าจะทันเนาะขออนุญาตวางละ นะคะ แล้วก็ ท่านที่ อยากจะดูดวงกับอาจารย์นะคะก็สามารถดูดวงได้ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ก็คือดูครั้งละ500นะคะก็สามารถฮัลโหลเข้าหาอาจารย์ได้ที่หมายเลขนี้เลยนะคะ 0815915987 0815915987นะคะเป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะนะคะก็สามารถกิ้งก้างโทรเข้าหาอาจารย์ได้หรืออยากจะเข้า VIP กับอาจารย์ต่ายก็ได้นะคะช่วงนี้ก็จัดโปรเหมือนเดิมค่ะนะคะก็คือซื้อ1เส้นนะคะบูชาหิน1เส้นก็จะได้ VIP ของอาจารย์ต่าย5งวดได้ฟรี1สูตร1ฟรี1สูตรใช้ได้ตลอดชีพและทุกหวยนะคะแล้วก็ถ้า3เส้นนะคะก็จะได้ VIP ของอาจารย์ต่าย15งวดนี่นะคะแล้วก็ได้ สูตร1และสูตร2ค่ะนะคะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะเล่มนี้นะคะก็ ปี67เนาะออกวางตลาดแล้วนะคะก็ สามารถ โทรมาจองได้เลยนะคะก็ในช่วงนี้นะคะราคาปกติ 2,999 บาทแถม VP ให้อีก3งวดค่ะนะคะจนถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้เท่านั้นนะคะให้เป็นของขวัญปีใหม่ค่ะหลังจากนี้ก็จะไม่มีของแถมแล้วนะคะ เล่มนี้เลยนะคะแล้วก็ ท่านอยากจะบูชาหินก็แนะนำเป็นอันนี้เลยค่ะไม้เศรษฐีนะคะไม้เศรษฐีหรือเกล็ดมังกรเนี่ยมันมีข้อดีเฉพาะของมันก็คือมันมีตัวเลขขึ้นด้วยนะคะหลายท่านที่เอาไปสวดมนต์ก็จะมีตัวเลขขึ้นเนาะนะคะ1เส้นได้ VP 5 งวดนะคะแล้วก็ได้ส่วนลดอีก 50% นะคะได้ฟรีอีก 5 งวดเลยนะคะ3เส้นก็อาจจะเป็นพี่หยกน้ำผึ้งเกี่ยวเรื่องของการเงินที่ไหลเวียนหมุนเวียนเก่งหมุนเวียนดีนะคะแล้วก็ไทยปีเสี้ยเปลี่ยนสีนะคะเป็นเรื่องของ เวลามีโชคอะค่ะตัวปีเสี้ยจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูหรือสีแดงนะคะประมาณนี้หรือเลือกว่าด้วยเดชอำนาจ Tiger Eye ค่ะนะคะด้วยเดชอำนาจเนาะหรือจะเป็น หินหูหวยก็ได้นะคะอยากมีโชคก็ต้องเอามาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะตรงนี้อาจารย์เสริมในเรื่องของ ไพไลท์คือหินดูดซับดูดโชคลาภดูดการเงินนะคะก็จะส่งผลให้มีความโชคดีในเรื่องของดูดซับดูดเงินดูดทองได้ไปด้วย3เส้นได้ VP 15 งวดได้ส่วนลดอีก 50% นะคะได้ทั้งสูตร1และสูตร2ค่ะนะคะโอเคค่ะก็ท่านใดอยากได้ก็ติดต่อเบอร์นี้เลยนะคะ 0815915987 0815915987 ค่ะนะคะก็ รอลุ้นกันรอบนี้เนาะแต่ว่า8รอบนี้ต้องบอกเลยว่าดังมากนะคะดังจากท่านหนึ่งเนาะอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะ นะคะก็ มันก็ดังจริงอะเลขมันสมควรมาด้วยนะคะก็เอาตามที่สบายใจแล้วกัน <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงดีเนาะเอาที่สบายใจแล้วกันนะคะประมาณนี้แต่ว่าท่านใดที่ชมแล้วรีบไปซื้อเลยนะคะเพราะว่าเลข จากที่อาจารย์ไปดูในตลาดมาค่ะ <laughs> บอกเลยค่ะ ทุกตัวที่มีเลข8ไม่มีเลยสักตัวแพงหมดเลยค่ะ <laughs> หมดโล โอ้ยตายตายตายแล้วน่าสงสารจังเลยเนาะลอตเตอรี่ไม่เหลือเลยค่ะเนาะประมาณนี้เลยเข้าใจอยู่เนาะนะคะ ก็สู้ๆนะคะพอดีเลขเขาดังจริงเนาะเลขดังเลขโฉบเฉี่ยวใช้ไล่ นะคะทำให้หาซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้เลยเนาะก็ลองดูค่ะบางแผงอาจจะมีอยู่แต่แผงแถวบ้านอาจารย์เนี่ยไม่เหลือเลย <laughs> อาจารย์ไปส่องมาดูละไม่เหลือเลยนะคะสู้ๆ <laughs> ว่าไปค่ะวันนี้อาจจะใช้เวลาเยอะแล้วอาจารย์อาจจะต้องบ๊ายบายนะคะแล้วพบกับอาจารย์ใหม่ในครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะวันนี้สวีดัสสวัสดีค่ะบ๊ายบาย